วัวควายไร่นารถยนต์ <laughs> บ้านเรือนก็ตาม เมื่อไม่ได้ยึดถือมันก็อยู่ตามที่นั้นๆแต่พอยึดถือมันมาอยู่บนหัวของคนนั้นนี่ผมพูดหยาบคายไปหน่อยเพื่อจำง่าย จริงๆมันมาอยู่บนจิตใจของคนนั้น จะเป็นอะไรก็ตามกี่อย่างกี่อย่าง ถ้าเราไม่ยึดถือมันอยู่ตามที่ของมัน วัวควายก็อยู่ ในนาเงินก็อยู่ในธนาคาร รถยนต์ก็อยู่ที่โรงรถ แต่พอยึดถือมาอยู่บนหัวเราหมด มันก็ต้องมีความทุกข์ การทำจิตไม่ให้ยึดถือนี่มันเป็นศิลปะอย่างยิ่ง เป็นยอดสุดของศิลปะ ซึ่งคนชาวโลกเขาไม่รู้ เขารู้ศิลปะแต่เรื่องทางวัตถุ เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องศิลปะทางจิตใจ แล้วก็เป็นชนิดที่ละเอียดประณีตสุขุมอย่างยิ่งด้วยนั้นเขาจึงไม่รู้ ยอดของศิลปะคือวิธีที่ทำให้ไม่รู้จักทุกข์ วิธีที่เราทำให้ไม่รู้จักกับความทุกข์นั่นคือยอดของศิลปะ ศิลปะอื่นเป็นศิลปะบ้าบ้าบอบอเสียเวลา แต่ก็นิยมกันนักหลงไหลกันนักเรื่องศิลปะ ไอ้ศิลปะที่แท้จริงคือทำใหญ่เป็นทุกข์ได้นี่เขาก็ไม่เคยสนใจ นี่คือความโง่ของมนุษย์ในโลกปัจจุบัน ที่พูดกันในแง่ของศิลปะ ของดีของวิเศษของละเอียดของประณีตของทำยากของน่าสรรเสริญมันมันอยู่ที่นี่ ไม่ใช่อยู่ที่ศิลปะที่เขากำลังหลงไหลกันมันเรื่องบ้าบ้าบอบอไม่ดับทุกข์ได้ งั้นเราเป็นศิลปินกันบ้าง สามารถที่จะมีสติมีปัญญา อยู่ที่เนื้อที่ตัวรวดเร็วทันแก่เวลา ไม่เกิดความอยากด้วยความโง่ไม่เกิดยึดถือด้วยความโง่ ถ้าเราจะต้องการต้องการด้วยสติปัญญา นี่ก็สำคัญมาก ที่ว่าเขาไม่รู้กันและในโรงเรียนก็ไม่ค่อยสอนไม่แยกสอน ในโรงเรียนก็สอนอย่างโง่ๆ เพราะถ้าอยากแล้วก็เป็นกิเลสตัณหาทั้งนั้น จนคนปฏิบัติกันไม่ถูก กิเลสตัณหาความอยากมันอยากด้วยความโง่ จึงจะเป็นกิเลสหรือเป็นตัณหาหรือเป็นโลภะ แล้วก็ให้เกิดทุกข์แหละ ที่เราต้องการด้วยสติปัญญานี่ มันไกลกันลิบ เช่นคนหนึ่งต้องการเงิน ต้องการทรัพย์สมบัติ ด้วยสติปัญญา ด้วยเหตุผล ด้วยความคิดที่สุขุมรอบคอบ มันก็ไม่ไม่เผาลนจิตใจอะไร แต่ถ้าคนหนึ่งมันต้องการด้วยกิเลสตัณหาด้วย ความอยากที่โง่แล้วมันก็เผาลนทันทีที่อยาก แค่อยากจะมีเงินนั้นก็เผาลนแล้วก็มันอยากด้วยความโง่ แต่ถ้าอยากด้วยสติปัญญามันรู้เป็นความต้องการตามปกติด้วยเหตุผลว่าต้องอย่างนั้นอย่างนั้นเราจึงควรต้องการมันก็ไม่เผาลนอะไร เราคิดหาทางทำไปทำไป โดยที่ไม่ต้องมีกิเลส ก็มีเงินได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ อยากด้วยความโง่พอลงมืออยากก็เป็นทุกข์ไปทำอยู่ก็เป็นทุกข์ได้มาก็เป็นทุกข์กินเข้าไปก็เป็นทุกข์เพราะมันมีความโง่อยู่ตลอดเวลา นั้นรู้จักแยกกันเสียดีๆว่า ด้วย ด้วยความโง่หรือว่าด้วยความฉลาด คือด้วยวิชาหรือด้วยอวิชชา เช่นเราสัมผัส ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจสัมผัสอะไรเข้าไปน่ะ มันสัมผัสด้วยความโง่หรือว่าสัมผัสด้วยความฉลาด ถ้าสัมผัสด้วยปัญญาด้วยวิชามันก็ไม่เป็นไร ถ้าสัมผัสด้วยความโง่ มันก็เป็นทุกข์แหละ มันก็มีความอยากมีความต้องการด้วยความโง่ อยากต้องการด้วยความโง่เป็นทุกข์ทันทีแล้วทำไปทำไปก็เป็นทุกข์ตลอดสาย แค่สัมผัสด้วยปัญญา มันก็เป็น ความรู้สึกด้วยปัญญา ถ้าต้องการสิ่งนั้นก็ต้องการด้วยปัญญา มันไม่ ไม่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 มีความโง่ มีแต่ปัญญารู้อะไรเป็นอะไรอยู่เสมอ มันก็ไม่หลงยึดถือมันก็ไม่เป็นทุกข์ เมื่อสัมผัสก็สัมผัสด้วย ปัญญา เมื่อเกิดเวทนาก็เป็นเวทนาด้วยปัญญา เมื่อเป็นความต้องการก็ต้องการด้วยปัญญามันไม่เป็นตัณหา เมื่อไม่เป็นตัณหามันก็ไม่เกิดอุปาทานอย่างที่ว่ายึดถือด้วยความโง่ มันกลายเป็น ต้องการด้วยปัญญาแล้วก็ทำไปด้วยปัญญา ควบคุมทุกอย่างเป็นไปด้วยปัญญา และไม่มีความทุกข์ ต้องการเงินก็ได้ก็ได้เงินต้องการชื่อเสียงก็ได้ชื่อเสียงต้องการความสุขก็ได้ความสุข โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่ประโยชน์ของธรรมะมาอยู่ที่ตรงนี้ คือดับทุกข์ได้ด้วย แล้วก็ให้ได้สิ่งที่ควรจะได้นั่นโดยง่ายด้วย ชีวิตการงานของฆราวาสไม่ต้องเป็นทุกข์ แล้วก็ได้รับประโยชน์ตามที่ฆราวาสควรจะต้องการด้วยโดยไม่ต้องเป็นทุกข์มันดีอย่างนี้ ข้อที่หนึ่งไม่ต้องเป็นทุกข์ข้อที่สองการงานมันสนุก มันก็ได้ประโยชน์ตามที่ควรจะได้โดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ ประโยชน์อันใหญ่หลวงสูงสุดมหาศาลของพระธรรมมันอยู่ที่ตรงนี้ ฉะนั้นเมื่อคุณจะสึกออกไปคุณควรจะเอาไปด้วยให้ได้ ประโยชน์อันใหญ่หลวงมหาศาลของธรรมะ มันจะคุ้มไม่ให้เป็นทุกข์ เพราะมันจะช่วยได้ตามที่ต้องการโดยสนุก ถ้าไม่ได้อย่างนี้ก็คือไม่ได้ประโยชน์ของธรรมะไป ใครจะได้ หรือไม่ได้ก็ไปรู้เองเถอะไปรู้กันเองในอนาคต ถ้าคุณได้ธรรมะจริง ธรรมะตัวจริงไม่ใช่ธรรมะบันทึก คุณก็จะประสบความสำเร็จในข้อนี้ ชีวิตไม่เป็นทุกข์ ก้าวหน้าไปในทางที่ ควรปรารถนา มีชีวิตมีลมหายใจโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ มาคิดดู อะไรมันจะดีกว่านี้มันไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรจะดีกว่านี้แล้วสำหรับมนุษย์เรา คือสิ่งนี้ทำให้ไม่เป็นทุกข์ไม่ต้องเป็นทุกข์ ถ้าต้องการจะได้อะไรก็จะได้ตามที่ปรารถนาโดยที่ไม่ต้องเป็นทุกข์ นี่คือตัวธรรมะที่แท้จริง